สวัสดีครับ ตอนนี้ฮอตแล้วครับ ออนทัวร์
ไปว่าให้คณะกรรมการเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิตรวจให้ นะครับให้ได้พี่น้องได้รางวัลหยัง นะครับเพิ่นก็แจ้งให้ยังกันจังออกมานะครับ ครับ ไปวะ ไปเส้นคิวเข้าไป โอ้มัน
เดี๋ยวทีละท่านนะจ๊ะแม่แม่จ๋า
ใจเย็นๆด้วยจ้าได้ใจเย็นๆใจเย็นๆจ้า
สวัสดีค่ะนักดนตรีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
มองนี้ก็ได้ครับมองนี้ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นกับ ขอจับมือหน่อยครับ อ๋อ ครับ พ่อหลอดสวัสดีครับ พ่อหลอดสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศ FC ที่เลิงนกทาครับวันนี้ อบอุ่นครับ
ไม่ต้องให้งงในดงว่าเป็นอับบอก ฟังให้กวนใจ
ปาดบัดคนหลายฮะ
ไปเลยไปเลย ซักผ้าสะอาดถึงเส้นใหญ่ ไปเลยไปเลย ซักผ้าหอมละมุนชื่นใจ ผลิตภัณฑ์ที่ต้องมีติดไว้ ผลิตภัณฑ์
บรรยากาศคนหลายครับวันนี้
หัวใจต้องใช้ไฟลายซักผ้า ต้องใช้ไฟลายซักผ้า รับจองที่นั่งได้นะครับ ทางหมอลำผู้เรียนก็มาทั้งที่ก่อนเด้อนะครับมาทั้งที่ก่อนนะครับมาเป็นลูกกระเจ้าวิ่งอย่างนี้นะครับ หลายเดี๋ยวเพิ่งไม่อยู่ นะครับ เนี่ย
แน่นอนแน่วะ <laughs> เกิดมาได้รูปเลย
ไปลายไปลายซักผ้าสะอาด
ไม่ได้
ไปลายไปลายซักผ้าสะอาดถึงเส้นใหญ่ ไปลายไปลายซักผ้าหอมละมุนชื่นใจ ซักผ้าหอมละมุนชื่นใจ
อาจารย์เดี๋ยววันนี้เสร็จจากพี่ฝ้ายกับพี่แพมแล้วมี ลูกๆอยากขอประสบการณ์บนเวทีครับ ขอประสบการณ์เพลงบนเวทีเพลงนี้
ถ่ายรูปนะอาจารย์ ฮะ เดี๋ยวนะ
ไม่อยู่แล้วค่ะเครื่องเป่าไม่อยู่แล้ว
เครื่องเป่าไม่อยู่แล้วเหรอ ไม่ทันแล้วลูก
ลูกๆน้องอยากขอขึ้นแจมค่ะอาจารย์ อาจารย์เลยค่ะ
ซีเสิร์ฟ ซีเสิร์ฟน้องเครื่องเป่าไม่ใช่หรอ เครื่องเป่าด้วยไม่ใช่หรอ ซีเสิร์ฟ พี่ฝ้ายมาดู
ชี้เสือบสันค่ะอาจารย์ มาไปฟังไง เอาไปใส่ไม่ตัวเลยเอา
ยังคาใจอยากถามอยู่เลยน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงผู้ชายลูก เป็นกระเทยโอ้เป็นกระเทยนี่สอบยากไหม โอ้สอบยาก โอเคเอาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวอาจารย์เล่นดนตรีให้ อาจารย์พร้อมแล้วก็มาเลยนะครับ
ต่อไป
อันนี้เป็นศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวมาจากบ้านไหนลูก พูดใส่ไมค์ลูก
บ้านด่านค่ะ
บ้านด่านโอ้ มาจากบ้านด่านตำบลอะไร
ตำบลสามแยกค่ะ
ตำบลสามแยกถ้าเลยไปจะเป็นสี่แยกใช่ไหม
ถ้าใครจะถ่ายรูปไปนะครับ เดี๋ยวน้องจะเข้าข้างหลังแล้วนะครับ
เดินลองเต้นแบบเซ็กซี่ไปด้วยเนี่ย
เป็นคนสวยไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ชีเป็นดาวก็ต้องเป็นนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนตา ชีเป็นตัวแทนบ้านประกอบดังปังปังชีบ่ได้พึ่งเพื่อนสาวก็ให้จึงบ่เคยแพ้ไผที่สองสายตา บ้านละลาทาน